บลูล็อค Chapter 301 มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่า Parade ภาพของมังงะได้ตัดมาที่สนามของบลูล็อคอีกครั้งที่ในตอนนี้การแข่ง Neo Egoist League ก็ได้จบลง และเหมือนผลลัพธ์ของประตูท้ายที่ได้เกิดขึ้นนั้นจะเปลี่ยนชีวิตของไกเซอร์ กับเนทภาพของมังงะได้เปิดมาหาไกเซอร์ที่ไกเซอร์นั้นก็ได้เดินจากสนามทั้งสีหน้าและท่าทางรวมถึงดวงตาเขาตัวเขาในตอนนี้นั้นหมดแรงกับสิ่งที่ได้เกิดขึ้นซึ่งขณะที่ไกเซอร์นั้นกำลังเดินอยู่ตัวเขาเนี่ยก็สัมผัสได้ถึงเสียงที่กำลังเดินตามเขามา ไอ้เวรเลย และทีนี้แกจะเสือกเดินตามฉันมาทำไมสิ้นคำพูดนั้นตัวของเนทที่ได้ฟังแบบนั้นเนี่ยก็ได้ยืนนิ่งและจากนั้นไกเซอร์ก็ได้พูดต่อมาถึงจุดนี้แล้วฉันว่าแกน่ะพอได้แล้วเพราะว่าตัวฉันที่แกได้เชื่อนะ มันเป็นตัวฉันที่เป็นเพียงภาพลวงตาเท่านั้น ฉันจริงๆมันเป็นเพียงแค่ เศษสวะเพราะฉะนั้นเรื่องของเรานะมันจบหมดแล้วใส่หัวไปซะอเล็กซิสเนส จากนั้นตัวของเนสที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้ยืนนิ่งก่อนที่เนสนั้นจะตอบกลับมา ไม่เพราะว่าฉันน่ะจะอยู่ข้างนาย ไกเซอร์สิ้นคำพูดนั้นทำให้ตัวของไกเซอร์ตอนนี้เนี่ยเริ่มโมโห นี่แกนะสติไม่ดีแล้วเหรอหรือว่าตอนเด็กแม่เขย่าแรงเกินไป ตัวฉันน่ะทอดทิ้งแกมาแล้วทำทุกอย่างเพื่อชัยชนะแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วฉันน่ะฉันก็ยังแพ้กับอิซึงิโยจิเลี่ยงคงมีตัวตนอยู่เพราะฉะนั้นแล้วคนอย่างแกนะเลิกมาเกาะติดไอ้ขี้แพ้อย่างฉันได้แล้วสิ้นคำพูดนั้นตัวของเนสเนี่ยก็ยังคงนิ่งและจากนั้นเนสก็ได้พูดต่อ ไม่ ฉันจะหน้าด้านอยู่ต่อ ฉันจะไม่ทำตาม ที่นายพูดอีกต่อไปแล้วไกเซอร์ตัวนายนะไม่ใช่เศษสวะ ตัวนายคือมนุษย์ เป็นมนุษย์ที่มีเลือดเนื้อสิ้นคำพูดนั้นเหมือนว่าตัวของไกเซอร์ที่กำลังหมดหวังตัวเขาตอนนี้เนี่ยก็ได้กัดฟันและก็ได้เหงื่อตกเพราะว่านี่คือคำพูดที่ไม่น่าเกิดขึ้นจากเนสหลังจากนั้นเนสเนี่ยก็ได้พูดต่อพร้อมกับดวงตาที่ได้มีเปลวไฟเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วด้วยอีโก้ของฉัน ฉันจะเป็นคนไล่เว้ยจัดการกับความล้มเหลวที่ได้เกิดขึ้นกับตัวนายเองและจากนั้นภาพของมังงะก็ได้ตัดมาที่สนามของบูล็อกอีกครั้งที่เหมือนตอนนี้บูล็อกบอร์ดนั้นกำลังโชว์ค่าเหนื่อยจากผู้เล่นที่ไม่ได้มาจากบูล็อกอันดับหนึ่งไกเซอร์อันดับสองโรเลนโซอันดับสามเนสและอันดับสี่ชาวและจากนั้นก็ได้มีเสียงประกาศผู้เล่นยี่สิบสามคนที่มีค่าเหนื่อยและอยู่รอดใน Neo Egoist สี่กรุณาพักผ่อนในชั้นของตัวเองให้เรียบร้อย กำหนดการของวันพรุ่งนี้เลยคือเราจะมีการรวมตัวกันณเวลาเก้าโมงให้ทุกท่านสวมชุดสูทให้เรียบร้อยและขึ้นรถบัสอย่างพร้อมเพรียงกันที่ชั้นล่างค่ะแล้วจากนั้นทุกคนตอนนี้เนี่ยก็ได้ขึ้นรถบัสและจากนั้นเสียงบาจิระก็ได้พูดออกมาจะว่าไปแล้วนี่เป็นครั้งแรกของฉันเลยนี่นาที่ฉันน่ะใส่ชุดสูทหล่อเหลาขนาดนี้ส่วนนานาเสะตอนนี้เนี่ยกำลังพยายามในการผูกไท เอ๋คือจากตรงนี้ก็อ้อมไปข้างหลังขวาเหรอเฮียวริที่ได้ฟังเช่นนั้นเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมา ฉันว่าฉันผูกไทให้นายน่าจะดีกว่า ส่วนบาโลที่กำลังนั่งอยู่ตัวเขาเนี่ยก็ได้หันซ้ายหันขวา แล้วทำไมต้องปิดหน้าต่างให้ฉันไม่เห็นอะไรด้วยวะ ไม่เข้าใจเลยสักนิด โอโตยะเนี่ยก็ได้พูดแทรกขึ้นมา ก็นะ มหาเศรษฐีนี่นะ และจากนั้นเซนสึก็ได้พูดต่อ อ่ะ มันก็เพื่ออิสระนั่นแหละ แล้วจากนั้นคาราสุก็ได้พูดต่อ เอาเถอะ ว่าแต่ว่าพวกเราในตอนนี้เนี่ยกำลังจะไปไหนกัน เซนโดที่ได้ฟังเช่นนั้นเนี่ยก็ได้พยายามคิดแล้วจากนั้นเขาก็ได้หัวเราะ แน่นอนก็ต้องไปเจอนักข่าวสิ มันถึงเวลาแล้วล่ะที่ต้องออกทีวี live stream นะทำให้อาริวที่ได้ฟังเช่นนั้นเนี่ยถึงกับ act ไปทีง เป็นการเดบิวต์เปิดตัวฉันแล้วงั้นสินะ จากนั้นนิโกะเนี่ยก็ถึงกับงง เอ๋แล้วเหมือนขณะที่พวกนี้กำลังคุยกันลินตอนนี้เนี่ยกำลังใส่ผ้าปิดตา เวนเลยนอนไม่หลับเลย ไอ้พวกนี้เสียงดังกันชะมัด และจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาอิซึงิที่ตัวเขานั้นกำลังเหม่อลอย ถึงคำพูดที่เขาได้พูดกับนางนี้ นายนะ อย่าเลิกเล่นฟุตบอลนะ อิซึงิที่กำลังทบทวนคำพูดนั้นเนี่ยตัวเขาก็ได้คิดในใจ เพราะว่านะตอนนั้นนั่นน่าจะเป็นสิ่งเดียวที่เราสามารถพูดไปได้แล้ว แต่ว่าถึงแบบนั้นตัวเราเองก็ยังสงสัยว่า เลโอในตอนนี้เนี่ยกำลังคิดอะไรอยู่ ซึ่งถ้าเกิดจะพูดตามตรงอย่างแฟร์ๆเลยคือ เราคงไม่สามารถคิดทุกเรื่องจากรอบตัวเราได้ ในตอนนี้นางี้นะได้ไปจากรอบตัวเราแล้ว แล้วจากนั้นเสียงประกาศจากรถบัสก็ได้พูดออกมา ในตอนนี้ทุกท่านได้มาถึงที่หมายแล้วทำให้ในตอนนี้ทุกคนที่ได้ฟังเช่นนั้นเนี่ยก็ได้ตื่นตระหนก เสียงบาจิระนั้นก็ได้พูดออกมา นี่ลงกันเถอะ แล้วว่าแต่ว่าเราอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย แล้วจากนั้นเสียงประกาศจากรถบัสก็ได้พูดต่อนะตอนนี้สมาชิกจากบูล็อกถึง ยี่สิบสาม ผู้เล่น ที่สามารถอยู่รอดมาได้ในบูล็อกนีโอเอโกเอซีทางเราได้จัดขบวนแห่งชัยชนะที่ลบปงหงีสิ้นคำพูดนั้นหน้าต่างที่ได้มืดทึบเนี่ยก็ได้เปิดออกทำให้นะตอนนี้สมาชิกบูล็อกทุกคนเนี่ยก็ได้เห็นว่าได้มีกองเชียร์รอบหน้าต่างเต็มไปหมด บาจิระที่ได้เห็นแบบนั้นเนี่ยถึงก็ตกใจ ไม่จริงน่าคนเยอะขนาดนี้เลยจริงดิ ส่วนเจ้าหญิงอย่างจิงอิลีเนี่ยก็ได้พูดต่อ พวกเราเป็นดาราไปแล้วหรือยังไงกันนะ ส่วนอิซึงิที่ได้ยินเสียงเชียร์พวกนั้นตัวเขาเองก็เหงื่อตกเช่นเดียวกัน จริงจังใช่ไหมเนี่ย และจากนั้นทุกคนเนี่ยก็ได้ขึ้นมาที่ดาดฟ้าของรถบัส ทุกคนในสมาชิกบูล็อกนั้นต่างกำลังตื่นเต้นกับเสียงเชียร์ที่ได้เกิดขึ้น และจากนั้นก็ได้มีเด็กจากโรงเรียนหญิงล้วนตะโกนขึ้นมา ท่านโอโตยะ พวกเรารักคุณ สิ้นคำพูดนั้นเสือผู้หญิงอย่างโอโตยะเนี่ยก็ได้ขวาดสายตาไปมอง เอ๋น่ารักดีฮะ นี่พวกเธอน่ะอยากขึ้นรถด้วยกันไหมทำให้คาราสุที่ได้ฟังคำพูดนั้นเนี่ยก็ได้หัวเราะ <laughs> ใจเย็นก่อนนะพ่อเสือผู้หญิง และจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาฮิโยริโย พระเจ้า คนเยอะขนาดนี้เลยงั้นเหรอ ส่วนยุกิมิยะที่อยู่ด้านข้างเนี่ยก็ได้โบกมืออยู่ ฉันคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าอิทธิพลจากบูล็อกทีวีนะและเหมือนนะตอนนี้ทุกคนนั้นกำลังดีใจกันหมด บาจิระตอนนี้ตะโกนลั่น นี่มันรู้สึกดีสุดๆไปเลย ฉันรักพวกนายทุกคนเลย ส่วนจีริตอนนี้ที่กำลังโบกมือเนี่ยก็ได้หันมาหาไอ้ไซบอก ฉันว่าอย่างน้อยนายก็ควรจะโบกมือสักนิดนะ แต่ว่าคุนิยามิเนี่ยกลับตอบมาด้วยสีหน้าเฉยชา หุบปากและเหมือนสมาชิก ยู ทเวนตี้ รุ่นเก่าอย่างเซนโดตอนนี้เนี่ยก็ดีใจไม่ต่างกัน นี่ทุกคนฉันชื่อเซนโด ไอ จี ของฉันน่ะเหรอ แอล เอ็น ดับเบิลยู underscore เซนโด โอลิเวอร์ที่ได้ฟังเช่นนั้นเนี่ยก็ได้หัวเราะ ฉันว่านายนะหยุดก่อนดีกว่าน่าไอ้โง่ และจากนั้นภาพของงาก็ตัดหาอีกสิ่งที่ตัวเขานั้นกำลังยืนมองอยู่ สุดยอดเลย นี่มันสุดยอดจริงๆ ทุกอย่างที่ได้เกิดขึ้นตรงหน้าเรา พวกเราเป็นคนทำให้มันเกิดขึ้นงั้นเหรอ สิ่งนี้คือกีฬา สิ่งนี้คือความบันเทิง สิ่งนี้เลยคือพลังของฟุตบอล ตอนนี้ตัวเรารู้สึกประหม่า แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วนี่คือความรู้สึกที่ดีสุดๆไปเลย และตัวเราเองก็ยังหวาดกลัว ตัวเราสามารถกลายเป็นฮีโร่ได้ด้วยการทำประตูประตูเดียว และก็ยังสามารถล้มได้ง่ายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วโลกใบนี้มีทั้งเรื่องราวที่ดีและเรื่องราวที่แย่ ดังนั้นตัวเราจะไม่พอใจกับเรื่องแค่นี้แน่ เราจะกลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด เราจะไปดูทิวทัศน์ที่เหนือกว่านี้ ตัวเราจะไม่กลับไปยังโลกที่ไม่มีฟุตบอล และจากนั้นภาพของมังงะก็ได้ตัดมาหานางิที่ตัวของนางิได้กลับมาที่บ้านเขา ตัวเขาตอนนี้ได้นำของจากบูล็อกมาวางที่ห้องเขาทีละชิ้น พร้อมกับดวงตาเขาที่ว่างเปล่า และเสียงของนางิที่ได้พูดออกมาว่า ผมกลับมาแล้ว ห้าสิบ วันก่อนที่การแข่ง Blue Lock ยู ทเวนตี้ World Cup จะเริ่มต้นขึ้น และแล้วมังงะเรื่อง Blue Lock ตอนที่ สามร้อยหนึ่ง ก็ได้จบลงไป ดุเดือดเลือดพล่านกันเลยทีเดียวนะฮะ ถึงแม้มังงะในตอนนี้เนี่ยจะเป็นการ get feeling หรือว่าเป็นการเอา impact จากสิ่งที่ได้เกิดขึ้นทั้งหมดมาฉายเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งตอนนะฮะที่สะท้อนหลายๆอย่างได้ดี และก็หลายคนอาจจะงงนะฮะว่าทำไมโอโตยะนั้นถึงมีฉายาว่าเสือ ก็แนะนำให้ไปดูย้อนหลังนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นตอนที่เท่าไหร่ แต่จำได้ว่าพอมีการแข่งเสร็จทีไรโอโตยะมันจะโชว์ลายอย่างนี้ตลอดเลยนะฮะ เป็นแบบคนที่แบบทำตัวแบบ bad bad boy อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเรื่องผู้หญิงเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วบางคนที่ไม่ได้ตามตั้งแต่ต้นเนี่ยอาจจะยังงงว่าเวลาผมแบบพูดฉายาตัวละครอะไรเงี้ย ก็ให้เข้าใจไปว่ามันมาจากตอนเก่าๆที่ได้เกิดขึ้นนั่นแหละ โอเคนะฮะ ก็ต้องขอบคุณคนโดเนทในเดือนนี้นะครับ ยังไม่มีนะฮะ เออ เดี๋ยวขอบคุณแล้วก็ตึ๊ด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 ก่อน โอเค ถ้าไงคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม ใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ